สบายดีสบายดีพี่น้องสุขสุขคนมื่อนี้ถือว่าบุญนหอนยอดเก้ยวเนาะได้มาบูา่าหร,ธาธอรือววานมัสการพระธาตุโผลเนาะกระทืโอกาสนี้เอาบรรยากาศอยู่ในวัดพระธาตุโผนมาให้เอฟซีก็คือพี่น้องที่เขามาหับสมอยู่ในซองกี่น้อยปงมนี้ เด็กเขาแล้วค็คอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเอาบุญน้ำกันออมาเพิ่งบรรยากาศน้ำกัน,นามาเมื่อนี่บรรยากาศอยู่ธาตุพนเป็นคืนอตะไครเรามีนักนะท่องเที่ยวหรือว่าหลายๆคนมาสักการะบูชาหลายซ้ำใดเนาะมาเพิ่งน้ำกันนี่เป็นบรรยากาศอ้อมหอบของพระธาตุพนก็นถือว่ายัง คงความสวยงามอยู่คือเก่าเนาะมาหอดทําอิททั้งทีมงานของเฮาก็ได้ไปบูชาเนาะเครื่องสักการะบูชาที่เพื่นได้กาเกี่ยวใบให้บรรดาแขกก็คือพอ่อเมระเปรนผู้ที่จะเข้ามาสักการะบูชาพระธาตุพนก็เพิ่นได้กาเกี่ยวใบเนาะ เฉพาะเครื่องสกัาระบูซาแมนอญิงใส่ตามจุดประสงค์ของพอ่อแม่ป้าโนที่จะเข้ามาบูซาเนาะเนื่องในะจะขอพอบอรบหรือว่ามาบูซาธรรมดาเนาะตามพามเสืออ่อของพ่อแม่ป้าโนอันนี้แมนเป็นคันหาคันแปดเนาะทีท,ะทั้งแถาแกประจําอยู่ในบ้านก็คือในวัดเพือในกาเกียมไม้ให้เพื่อจะมี แนะนำเนาะว่าเฮามา,าเพื่อจุดประสงค์อย่างเนาขอโภนบัหรือว่าขอโศขขอลาบต่างๆเนาะอันนี้เป็นสภาพของ่อแม่ประชุมที่ได้เขามา,าก็ถือว่าได้มีทั้งครูบาอาจารย์เพื่อนไดพาเหตุนเนาะพาขอก็คือมาแก้เนาะบางคนที่ว่าประสบผลสําเร็จเนาะที่มาได้มาขอแล้วก็เพื่อนก็นกนมาแก้ ก็คือมาสวยในการสร้างซาบูรณะ,ะตามคำเพิ่นที่ได้ทีได้บไะไหวกับพระธาตุก็คือทั้งทีมงานเท่าก็ได้กาเกี่ยมเครื่องสัการะบูซาพระธาตุโคเนเพื่อเกี่ยมจะขึ้นไปบูซาอยู่ทั้งถึงอ,อันนี้แม่นตาม ระเบียบตามฮิดคองประเฟนีเนาะนุ้ญิงแมนเพิ่นให้ใส่สินหรือว่านุ่งสินขึ้นไปอยู่เทิงลานพระธาตุโพนสปหรับวันนี้แมนอ,มอาโปม่ประชนแมนที่ว่าเขามาสักการะบูชา ยังบางๆอยู่เนื่องจากว่าเมื่อนี้เป็นเป็นมือที่ว่าผูกกับมือที่เพิาบุญพระธาตุอีกทาง,งป็จะโซนจำนวนหนึ่งเกินกาได้ไปาทางบุญธาตุอีกทางแดงแล้วก็เป็นมือทางราชการแดรงก็จะสักราบุษา,าก็คือ ได้ยางอ้อมหอกพระทาตปูณต่อ,สา,ส,อสามหอกสามหอกสอง่อในสามแล้วเจ้า <c oughs> ทางข้างนาแมนทางไอดาเป็นเพื่อนหูสึกตื่นเต้นแล้วก็มาแต่ละเทาขถาวาลงมาบ้านแต่ละเทอเม็นจะไดมาเวสกการะอุซาพระธาพุพนแล้วก็เป็นสถานที่ที่ศักดิะบาัวาสิเมนประสะสนอยู่คงเขตบ้านออมข่างตลอดหอดพม่าประสนขอบเขตทั่วประเทศลาวเขาก็คือ พี่น้องทั้งฝั่งไทยเพื่อนกามาเนาะในการมาสักการะบูชาอันนี้ด้วยความมาด้วยความศรัทธาเนาะควมเคารพการนับถือเนาะกเป็นบุญที่ได้มีโอกาสเนาะในมาไหวประทตุพูนปกติกะผมเองพอซนอยู่โครงเขตนี้จะมาหลายที่สุดกะแม่นวันศิลเนาะ สิเป็นสินสิผาสินเพลงเนาะหรือว่าสินแฮมเนาะนางไอดาเราลันค้งองเพื่อเอาโุกเ,เอาใส่เนาะข้าพเจ้าก็ลองเบิ่งรูปกองเนาะว่ามันสิดังบ่เนาะโบดังปานใดปันนี้เนาะก็ขอเปลี่ยนเป็นตีค้องเอาซะเนาะ3บาทเนี่ยเพื่อเอาโุกเอาใส่ขอโุกขอลาบ เสียงโด่งดังคือเสียงคองเสียงกองนกเนาะหลังจากบูชาสำเร็จแล้วจะนำพาท่านผู้ทมไปเบึงบรรยากาศอ้อมข่างวัดเนาะเป็นต้นกระเมน อ่้อมค่างวัดจะมีหนองซากหนองสะที่ใหญ่ที่สุดเน,นาะอยู่ในนี้เป็นจะมีการปล่อยปลาเราผู้ใดที่ว่าต้องการจะปล่อยปลาเพื่อนมีปลาไว้คอยบริการให้เนาะอันน,นี้สภาพบรรยากาศอยู่หนองสะเนาะอยู่หน,น,น,นองสะมีปลาตัวใหญ่ๆบักหลายๆเนาะเห็นหน,น,น,นองสะที่ว่าโบโบแห้งจักเทื่อเนาะอันนี้ เพื่อนได้มีการเอื้อาอ,อย่างเพิ่มออกซิให้กับกับน้ำนเพื่อให้ป่าอยู่ในอยู่ในหนองนี่เรามีออกซิมีแต่ตัวใหญ่ๆเนป่าปาที่ว่าเพิ่นปล่อยอยู่ในนี่นอันนี้แม่นบรรยากาศบรรยากาศอมหอบวัดเราเพิ่นกม็มีอาหารไว้คอยบริการให เขกตังดาวเท่าตังแดนที่เขามาเหตุบุญเนาะได้รัปทานเลือกได้ตามใจมักมีเขาพูดบ่เนาะมีเฟือเขาเปียดนี่นางไอด้าเราหิวแหงเนาะมาสั่งเฟือเนาะคนทีกินเฟืออยู่ในห้านเฟือเพื่อนกันนี้ทั้งปีงไกลอ่าปีงป่าตามบางหงเซ็บแซบเนาะเลือกได้ตามความหมักของแต่ละทานเนาะ Wait